สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับป้าศรีวันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกมะลิแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะสำหรับมือใหม่ค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ ป้าศรีก็ตัดริบบิ้นที่ความยาว 65 เซนติเมตรนะคะจำนวน 4 เส้นริบบิ้นเบอร์2ค่ะ เราก็จะพับให้สั้นกว่ากันประมาณนี้ค่ะ ประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ เราก็กดบีบทับเข้าให้แน่นป้าศรีทำไว้แล้วค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะนำเส้นที่1มาค่ะ เส้นที่2คล้องค่ะ เส้นที่3ค่ะ คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4สอดเข้าในช่องเส้นที่1นำมาคล้องปลายเส้นที่3แล้วก็ดึงออกไปค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ เราจะใช้เส้นที่เป็นด้านยาวกว่า ไว้ด้านบนทุกเส้นนะคะ จากนั้นก็จะเป็น4คู่แบบนี้ค่ะ เส้นบนของแต่ละคู่พาดขึ้นไปเพื่อทำฐาน8นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดล็อกเข้าไปค่ะ กดเขาให้แบนๆเลยค่ะ พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็จะหยิบขึ้นมาทั้งหมด4เส้นเหมือนผลส้มนะคะ เส้นที่1ค่ะ2ทับ3ทับ4พาดทับ ก็จะได้4เส้นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องจับไว้แน่นๆไม่ให้เขาเคลื่อนไปไหนค่ะ จับเส้นล่างสุดพาดลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดขึ้นมาค่ะ ก็จะได้4เส้น ล่างสุดพาดลงไปค่ะ เส้นถัดมาจับพาดขึ้นมาค่ะ เส้นล่างสุดปล่อยลงไปค่ะ เส้นถัดมาพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยลงไปค่ะ เส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยลงไปค่ะ ก็จะเหลือ3เส้น เราก็ไม่มีแล้ว เราจะต้องสอดเข้าตามช่องแล้วนะคะ นี่นะคะ ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3เราก็จะสอดเลยค่ะ เส้นล่างสุด สอดเข้าช่องที่1ค่ะ ต่อไปค่ะ สอดเข้าช่องที่1โผล่ช่องที่2นะคะ ต่อไปค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1โผล่ช่องที่3แบบนี้นะคะ แล้วก็รวบๆเข้ามาค่ะ รวบเข้ามาแล้วก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงแรงไม่ได้ค่ะ ดึงแรงเดี๋ยวเขาจะเบี้ยว ก็จะไม่สวยไม่ได้รูปทรงค่ะ ดึงวนไปค่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนค่ะ พลิกกลับมาค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะ สไตล์ป้าศรีนะคะ หยิบขึ้นมา4เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นขวาสุด พาดมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะเหลือ3เส้น หยิบเส้นทางซ้าย ขึ้นมา4เส้น เส้นขวาสุดพาดไปแบบนี้ค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เป็น4เส้น นำเส้นขวาสุดพาดลงไปแบบนี้ค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เป็น4เส้น นำเส้นขวาสุด พาดลงไปแบบนี้ค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ นำเส้นขวาสุด พาดลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมดแล้วค่ะ เหลือ3เส้น เราก็จะมาสอดเก็บค่ะ นี้ช่องที่1อยู่นี่นะคะ ช่องที่2 ช่องที่3 เราก็จะนำเส้นขวาสุด สอดเข้าช่องที่1แบบนี้เลยค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าช่องที่1โผล่ช่องที่2นะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าช่องที่1ไปโผล่ช่องที่3แบบนี้นะคะ เราก็จะพลิกกลับมาค่ะ เราก็จะดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะสอดเก็บค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเขาเหมือนเดิมค่ะ ผ่านไป3ช่องแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้ง่ายค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ดึงค่ะ ดอกนี้ก็ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ดึงไปเรื่อยๆค่ะ จนเราคิดว่ามันกระชับสวยงามแล้วค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะมาทำกลีบ นะคะ จับเส้นทางนี้แอบมาก่อนค่ะ แล้วก็จะหยิบ มา1เส้น แบบนี้นะคะ แอบไปก่อนค่ะ จะได้เห็นชัดๆ โค้งไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็หันมา ทางด้านบนนี้ค่ะ โค้งไปด้านหลังค่ะ หันมาทางด้านบนค่ะ เส้นนี้ของเขาเราก็ไม่นับ เราก็นับไป เราก็จะนับ 1 2เราก็จะสอดเข้าช่องนี้เลยนะคะ ช่องที่2นี่ค่ะ เราก็จะดึงมาประมาณนี้ก่อนค่ะ เส้นถัดมาค่ะ โค้งไปด้านหลัง แล้วก็หันมาทางด้านบนอย่างนี้ เราก็จะข้ามช่องนี้มา ช่องที่เขาโผล่มาแล้ว เราก็จะมา โผล่ช่องถัดมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็ดึงไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจัดทีหลังค่ะ โค้งไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ให้เขาขึ้นมา ด้านหน้าอย่างนี้ โค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วจับเขา ขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไปค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ โค้งไปด้านหลัง จับให้เข้ามา ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ก็สอดมาค่ะ จะบังกันค่ะ มองเห็นไหมคะ โค้ง จับมาสอดในเส้นถัดมาค่ะ จะได้แบบนี้ โค้งไปด้านหลัง จับมาทางด้านหน้า สอดเข้ามาในเส้นถัดมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้ โค้งไปด้านหลัง จับมาสอดในเส้นถัดมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ โค้งไปด้านหลัง จับมาทางด้านหน้านิดนึง เราก็จะมาสอด เส้นที่จะสอดเขาอยู่ข้างใต้เส้นดอกกลีบนี้นะคะ อยู่ใต้กลีบนี้นะคะ เราก็จะ สอดเข้าไปค่ะ เขาจะมาโผล่ ก็จะโผล่ครบทุกช่องแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงค่ะ จัดกลีบค่ะ แล้วก็ ประคองประคองค่ะ ดึงวนไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับงานเร่งด่วนที่เราต้องการใช้เร็วๆ พับเหรียญโปรยทาน เราก็ทำดอกนี้ได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็ดึงให้เท่ากันทุกกลีบนะคะ เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พอดีมากเลยค่ะ 65 เซนติเมตร เกิด ใครที่ทำใหม่ก็ตัดให้ยาวกว่านี้นะคะ จะได้ถนัดถนัดค่ะเวลาทำกลีบ ถ้ามันสั้นก็จะดึงยาก ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดปลายออกนะคะ เราก็จะมาตัดส่วนเกินออกนะคะ นี่ริบบิ้นพอดีมากเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ มือใหม่ก็ทำได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ